สวัสดีครับ ผมกาย สวิตนะครับ วันนี้มาเชิญชวนน้องๆครับส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 17 นะครับ มาร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย เรามาสำรวจดูว่าในชุมชนในพื้นที่ของน้องๆ มีอะไรเด่น มีอะไรดังที่น่าสนใจ ไม่แน่นะครับ โครงการที่เราคิดไว้ฝันไว้อาจจะเป็นจริงก็ได้ มาร่วมชิงทุนไปด้วยกันนะครับ จัดงานโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ครับ ขอส่งกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่ทำความดีหลายคนได้รับการชื่นชม หลายคนได้กำลังใจที่ดี แต่เชื่อว่ามีอีกไม่น้อยครับที่อาจจะไม่มีใครเห็น แต่อย่างน้อยเชื่อมั่นว่าถึงแม้ไม่มีใครเห็น แต่ตัวเราเองรับรู้และเห็นทุกอย่างครับ สิ่งเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนทำอะไรได้บ้าง ผมว่าทุกคนมีโอกาสทำสิ่งดีๆ ตรงนี้ได้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ต้องมองไกล ไม่ต้องมองภาพใหญ่ เอาสิ่งที่ใกล้ตัวเราเลย บางคนบอกว่าหนูยังเด็กอยู่เลย ยังเรียนหนังสืออยู่เลย นี่แหละเราสามารถทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของการเรียนหนังสือ และมีเวลาว่างก็ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน เป็นเด็กดีของพ่อแม่ แบบนี้ก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้ด้วยตัวเองแล้วครับ